ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้คุณแม่ไออเมร่วงไอสร้อยมาโชว์ค่ะเพราะว่าคุณแม่รีวิวสร้อยค่ะเป็นสร้อยทองเคค่ะเป็นสร้อยทองเคนะคะค่ะคุณแม่เคยเอาออกไปสองครั้งแลวค่ะออกรายการค่ะทางช่อง youtube นะคะค่ะเขาเรียกว่าทองสิบแปดเคค่ะทองเคนะคะคุณแม่มีขายนะคะ คุณแม่ขายตัวนี้มาสิบห้าปีแล้วค่ะแต่คุณแม่คุณแม่เคยรีวิวครั้งหนึ่งประมาณ3ปีคืนคืนหลังนี่แหละจำจๆไม่ค่อยได้ค่ะค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ค่ะคุณแม่ก็เลยไม่ได้ต่อเนื่องค่ะค่ะคุณแม่เอามาออกในช่อง y o u t u b e ของคุณแม่นะคะทอง18บแปดเคนะคะค่ะนี่ค่ะคุณแม่ใส่นี่ค่ะไม่ใช่ทองคําแท้นะคะเป็นทองเคทองสิบ บางคนเขาเรียกว่าทองฝรั่งค่ะทองฝรั่งนะคะบางคนเขาเรียกทองฝรั่งค่ะค่ะคุณแม่มีของพวกนี้มาครอบครองมาตั้งเป็นสิบห้าปีแล้วค่ะค่ะเขาเรียกว่าสร้อยทองเคค่ะทองสิบแปดเคนะคะค่ะสวยค่ะเนื้องานสวยงามมากค่ะคุณแม่ค่ะใส่อาบน้ําเลยนะคะไม่ต้องถอดนะคะราคาเส้นละสี่ร้อยบาทนะคะค่ะเขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายมิตมะยมนะคะสวยงามมากเลยค่ะค่ะใส่ไม่ต้องถอดนะคะของคุณแม่ใส่นี่ลายเม็ดแตงค่ะแม่แม่ไม่เคยถอดใส่อาบน้ําก็ใส่ pues ไปเลยค่ะไม่ต้องถอดนะคะค่ะเขาเรียกว่าทองเคค่ะค่ะทอง 18k เคนะคะลายมิตมะยมค่ะสวยค่ะงามมากค่ะประดับนะคะเราใส่ประดับนะคะเราจะใส่แบบห้อยพระห้อยจี้พระก็โอเคนะคะก็สวยนะคะสวยงามมากค่ะเป็นเครื่องประดับแบบทองเคนะคะ ค่าราคาเส้นละ400บาทนะคะเขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมค่ะนิยมชมชอบนะคะค่ะคุณแม่ค้าทุกท่านนะคะเราใส่ไปแขวนคอมีมีหลวงพ่อมีค่ะมีหลวงพ่อมีพระค่ะเราจะเอาห้อยคอก็ได้ค่ะแต่ว่าเม็ดมะยมนี่ค่ะขายดีอันดับหนึ่งนะคะเม็ดมะยมเม็ดแตงค่ะเขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมค่ะนิยมชมชอบนะคะแม่ค้าใส่เลยนะคะค่ะเขาจะมีขั้นตุ่มค่ะขั้นตุ่มเม็ดมะยมเหมือนกันนะคะ อันนี้เม็ดแตงขั้นตุ่มเม็ดมะยมค่ะคุณแม่ใส่นิลายไม่แตงค่ะไม่ต้องถอดไม่ต้องกลัวลอกกลัวดำค่ะงานนี้ค่ะงานไม่ลอกไม่ดำนะคะค่ะการเวลาเขาเรียกว่าการเวลาใช้นานมันจะเจืดจางค่ะเรื่องปกติของการเวลาใช้งานค่ะแต่ทองคําแท้ยังยังมีการสึกหลอยได้ค่ะอันนี้ค่ะทองเคนะคะขาดสวยงามมากค่ะคนไหนที่ได้ใส่แล้วติดใจมากเลยค่ะค่ะเป็นเนื้อทองเคนะคะ ค่ะราคาเส้นละ400บาทความยาวอยู่ที่24นิ้วสวมหัวได้ค่ะไม่ต้องค่ะใส่อาบน้ำเลยค่ะไม่ต้องกัวนลอกกัวนดำนะคะค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะคะค่ะนี่ลายคุณแม่ใส่ค่ะค่ะนี่ขาลายค่ะค่ะเขาเรียกว่าเม็ดแตงขั้นค่ะเม็ดแตงขั้นขั้นเม็ดมะยมนะคะค่ะเขาเรียกว่าเม็ดแตงขั้นเม็ดมะยมค่ะ ตะขอนี่ค่ะประทับตาอย่างดีนะคะตะขอนนะคะขาะตะขอนนี่มากค่ะตะขอไม่แข็งนะคะขาะนีลลายเม็ดแตงค่ะนี่ลายเม็ดมะยมนะคะค่ะคุณแม่ใส่ลายเม็ดแตงค่ะขาะละยิีประยัดมากเลยค่ะค่ะไม่ลอกไม่ดําค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพและใส่แล้วไม่คันนะคะถ้าคนไหนใส่แล้วมีปัญหาต่อสุขภาพคุณแม่ขอรับของคืนค่ะคุณแม่การันตีถึงขนาดนั้นนะคะ ถ้าของไม่ดีค่ะคุณแม่จะไม่เอาไม่ครอบครองมาไว้ตั้งนานค่ะแต่ก่อนนะคะคุณแม่ไม่ได้ขายผ้าไหมนะคะคุณแม่แต่ขายแต่เครื่องประดับตัวที่ของเคเนี่ยแหละค่ะคุณแม่ไปขายตรงไหนคนจะรุมตึมเลยค่ะค่ะคุณแม่ก็เลยมาขายผ้าไหมค่ะแล้วก็คืองานคุณแม่เคยขายคุณแม่คิดได้คุณม่เลยเลยเอามารีวิวค่ะมาออกทางช่อง YouTube ลองดูนะคะค่ะเป็นทองสิบแปดเคค่ะไม่ลอกไม่ดําค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะค่ะงานพวกนี้ค่ะใส่อาบน้ําเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะการเวลาจืดจางค่ะบางท่านใส่ประจำเนี่ยค่ะเป็นปีค่ะเป็นปี2ปีค่ะเวลามันออกไปจืดจางเป็นสีขาวนะคะค่ะท้าทองที่ลอกนะค่ะเวลาใส่ได้วันสองวันมันจะแกะออกมันจะแตกเลยนะคะเรียกว่าทองลอกนะคะเขาเรียกว่าลอกค่ะอันนี้ค่ะการเวลาจืดจางค่ะราคา400ร้อยบาทนะคะเป็นทองเคนะคะ คาะสวยค่ะมีสองไอสองลายแล้วค่ะคาะสวยงามมากค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะคะนี่หนึ่งลายที่หนึ่งค่ะท่านทักมาบอกว่าเม็ดมะยมนะคะนิยมชมชอบค่ะแม่ค้าใส่ขายของดีนะคะค่ะเม็ดมะยมคือนิยมชอบตัวนี้เม็ดมะยมขั้นตุ่มลายเม็ดแตงค่ะนี่ก็สวยค่ะคุณแม่ใส่นี่ลายเม็ดแตงดูค่ะละยิไปะยับมากเลยค่ะ ค่าราคาอยู่ที่400ร้อบาทสวมหัวได้ค่ะไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องถอดนี่ค่ะลายนี้ขาดโซ่ค่ะโซ่นะคะขาดโซ่ขั้นป้องเม็ดมะยมค่ะขาดโซ่ขั้นป้องเม็ดมะยมนะคะลายนี้นะคะอ่านี่ลายที่สามแล้วค่ะขาดโซ่ขั้นป้องเม็ดมะยมค่ะราคาอยู่ที่เส้นละสี่ร้อยบาทนะคะท่านจะไปขายต่อใครได้ค่ะแต่ก่อนคุณแม่นี่วิ่งส่งอย่างเดียวค่ะส่งพวกนี้แหละค่ะส่งพวกที่ เครื่องประดับนี่แหละค่ะเป็นเป็นทองนาคนี่แหละค่ะเป็นทองเคนี่แหละค่ะตัวนี้สองเส้นนี่ค่ะเป็นโซ่ค่ะโซ่ขั้นป้องเม็ดมะยมนะคะถ้าท่านถ้าคุณแม่มาบอกว่าโซ่ขั้นป้องเม็ดมะยมยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้ค่ะค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะของนี้ค่ะดีจริงค่ะถ้าของไม่ดีจริงคุณแม่จะไม่เก็บไว้นานแล้วก็คุณแม่จะไม่เอามาทีวิวออกนะคะเพราะว่ามันจะ ทำให้ภาพคนณไม่ดีค่ะของดีค่ะของดีบอกต่อนะคะค่ะทอง 18K ค่ะราคาเส้นละ400บาทนะคะสวยค่ะอันนี้คุณแม่ใส่นี่ค่ะยิบรลยับเลยค่ะค่ะสวยงามมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ400บาทค่ะอ่าอันนี้สองเส้นคุณแม่จะรีวิวทีละ2เส้นนะคะค่ะตะขอคุณแม่ก็ค่ะตะขอนี่ก็เวลาท่าน เวลาท่านสายไปนะคะตะขอนะคะนี่ค่ะตะขอค่ะตะขออ่อนมากเลยค่ะตะขอนิ่มมากเลยค่ะคุณแม่แก่เมื่อกี้เนี่ยค่ะเขาจะประทับตานะคะของพวกนี้จะประทับตาเป็นของอิตาลีค่ะค่ะมีลูกค้าคนหนึ่งบอกว่าไปหาค่ะไปเดินหาซื้อตามที่จุดขายของพวกนี้ค่ะไม่มีของเหมือนของคุณแม่ค่ะผมได้กลับมาเอาเหมือนของคุณแม่เหมือนเดิมค่ะค่ะไม่มีค่ะคุณแม่จะ จะไม่เผยเคล็ดลับต่อค่ะเพราะว่าตัวนี้งานตัวนี้คุณแม่รับงานมาจากคนอิตาลีค่ะบอกตรงๆค่ะขาดนี้ค่ะเขาเรียกว่าขาดสองเส้นนี้ค่ะท่านทักมานะคะบอกว่าโซ่ขาดโซ่ขั้นป้องขาโซ่คอสกรีดนะคะอันนี้โซ่ฝรั่งค่ะขาดโซ่ฝรั่งนี้ค่ะสองเส้นอันนี้โซ่คอสกรีดค่ะบอกว่าโซ่คอสกรีดขั้นขั้นป้องมิดมะยมนะคะขาดนี้ขาะโซ่คอสกรีดขั้นป้องมิดมะยมค่ะ อันนี้โซฟาหลังค่ะขั้นป้องเม็ดมะยมเหมือนกันนะคะท่านทักมานะคะค่ะท่านจะเอาละไรไหนก็บอกแก้งมาค่ะอันนี้โซ่ขั้นป้องค่ะโซฟาหลังขั้นป้องเม็ดมะยมค่ะต้องบอกแบบนี้ค่ะนี่ค่ะคุณแม่คุณแม่ใส่ที่มองเห็นเนี่ยคอคุณแม่ประจํเนี่ยค่ะคุณแม่ไม่ได้ใส่ทองคํานะคะคุณแม่ใส่ทองเคนี่เลยค่ะค่ะไม่ต้องถอดค่ะคุณลูกค้าจะเอาไปคล้องค่ะก็โอเคนะคะ ค่ะสวยค่ะเวลาทั้งท้องผ้าก็เอาเอาเ,อาเส้นผ้ายค่ะเส้นได้ก็ได้ค่ะจะพันพันที่รอบตะขอนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าห่วงห่วงผ้าของท่านนะคะ่ะคุณแม่เคยเคยขายมาแล้วคุณแม่รู้ค่ะมันจะมันจะเสียดสีค่ะจะเสียดสีที่ตะคอนะคะเอาเอาพันพันน้อยค่ะเอาเส้นไหมเส้นได้นีน่แหละพันที่รอบตะขอก่ขอ,ขอนที่จะใส่ห่วงผ้าของเราจะค่ะเพราะว่าห่วงผ้ามันใหญ่ค่ะรางรงรัง หลังท่านนะคุณแม่เคยเห็นนะคะเขาเคยซื้อกับคุณแม่คุณแม่จะดูงานพวกนี้ค่ะขาดนี้ค่ะโซ่ตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าโซ่ขั้นป้องฝรั่งค่ะแล้วก็โซ่ตัวนี้ค่ะโซ่ขั้นป้องปลายคดกริดค่ะขาดสวยนะคะสวยเลิ่หนูดูเด่นนะคะค่ะราคาเส้นละ400บาทท่านจะรับไปขายต่อขายได้นะคะลูกค้ามารับกับคุณแม่ไปขายเส้นละ7800นะคะแต่คุณแม่ให้ราคาส่งดูค่ะถ้าท่านจะรับไปขายต่อนะคะ งานพวกนี้ค่ะไปโพสขายรีวิวขายนี่ค่ะขายดีมากค่ะค่ะราคาเส้นยาวเส้นละค่ะเส้นละสี่ร้อยบาทนะคะนี่ก็มีค่ะตอนนี้โซ่ฝรั่งแบรนด์ค่ะแบบแบรนด์นะคะค่ะมีค่ะคุณแม่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแม่ให้เขาส่งมาเมือ่อคุณแม่สั่งของไปสามวันนะคะเพิ่งได้ค่ะค่ะนี่ก็โซ่เหมือนกันนะคะค่ะโซ่โซ่ขั้นป้องเลดค่ะอันนี้ก็ ลายเรแบนด์ค่ะค่ะลายเรดแบนดนะคะราคาเหมือนกันค่ะเส้นละสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะนี่ค่ะลายเรดแบรนด์ค่ะค่ะตัวนี้ว่าขั้นป้องค่ะขั้นป้องนะคะค่ะขั้นป้องเรดแบนด์ค่ะค่ะจะจะมีอยู่อยู่ตัวนี้หนึ่งเส้นอันนี้หนึ่งเส้นค่ะค่ะเพราะว่าคุณแม่สั่งเข้าไปเขาเขาส่งมาให้ค่ะค่ะนี่ค่ะความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ค่ะท่านทักมาค่ะบอกว่าเม็ดมะยมก็บอกว่าเม็ดมะยมค่ะเม็ดมะยมไอลายเม็ดแตงก็บอกนะคะโซ่ขั้นป้องฝรั่งและโซ่ขั้นป้องคอสกริดค่ะมันมีของอยู่นะคะค่ะราคาอยู่ที่เส้นละสี่ร้อยบาทค่ะเป็นงานค่ะเป็นเป็นงานทองสิบแปดเคค่ะสวยงามมากค่ะไม่ลอกไม่ดำมาไปขายต่อได้นะคะค่ะเป็นงานไม่ลอกไม่ดำค่ะ ค่ะระยิบระยับกว่าทองคําแต่ทองคุณแม่มีค่ะทองชุบคุณแม่คุณคุณแม่มีค่ะทองชุบก็เยอะค่ะแต่คุณแม่ไม่เอามารีวิวค่ะเพราะว่าทองชุบนี่ค่ะมันลอกค่ะบอกตรงๆค่ะลอกค่ะคุณแม่เคยแต่ว่าใส่แบบสาวสวยออกงานแล้วก็กลับมาแล้วก็มาถอดไว้ใส่ตลับไว้ก็ใส่ได้ทนนานเหมือนกันค่ะทองทองชุบนะคะใส่ได้ทนเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าท่านจะเอาไปใส่ห้อยคอประจําเหมือนคุณแม่แบบนี้ค่ะคุณแม่แนะนําเป็นทองเคดีกว่าค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำและไม่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะค่ะตามที่คุณแม่เห็นในเขารีวิวออกทางช่อง t ิ๊กตอกหรือเฟสทางโพสทางไลน์ก็คุณแม่เห็นแต่พวกทองชุบค่ะแต่ทองพวกแม่พวกนี้ไม่มีใครใครขายนะคะข่ะของอยู่นี่มีมีอยู่ที่แม่บวรลักค่ะค่ะคุณแม่ขายมาสิบห้าปีของพวกนี้ค่ะจนคุณแม่ค่ะจนคุณแม่รู้จักลายรู้จักของของที่ว่าควรแนะนําไม่ควรแนะนําค่ะ อันนี้ลายค่ะนีนก็น่าเหมือนกันนะคะเป็นทองทองทองสิบแปดเคนะคะเป็นทองเคค่ะขาเนี้ค่ะลายผ่าไวา้ค่ะ่ะเขาเรียกว่าลายผ่าไวา้นะคะค่ะท่านชอบลายไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะเป็นลายผ่าไวา้นะคะลายนี้นะคะค่ะก็ความยาวยี่สิบสี่นิ้วค่ะสวมหัวได้ค่ะไม่ต้องแกะตะคอนะคะอันนี้ลายผ่าไวา้บางคนผู้ชายก็เอาไปใส่บางผู้หญิงก็เราก็ชอบเหมือนกันค่ะเอาไปใส่ใส่ห้อยพระค่ะ ค่ะแต่คุณแม่นี้ชอบเส้นพ่วกแบบนี้ค่ะค่ะเหมือนลายเม็ดแตงค่ะคุณแม่ใส่นี้ค่ะลายเม็ดแตงนะคะค่ะไม่ลอกไม่ดำของดีจริงค่ะถึงคุณแม่ข้ามารีวิวค่ะค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่มีปัญหาต่อสุขภาพไม่ละคายเคืองคอนะคะค่ะถ้าตัวไหนใส่มีปัญหาต่อสุขภาพค่ะไปใส่วันสองวันค่ะคุณแม่รับประกันนะคะรับของคืนค่ะส่งของคืนเราก็คืนเงินให้นะคะ ค่ะเราสัญญากันแล้วคือสัญญาค่ะค่ะสวยค่ะถ้าทาจะทักลายไหนมาก็โทรบอกโทรแจ้งค่ะเป็นทอง 18K ค่ะไม่ลอกไม่ดำใสดีมากค่ะค่ะทดลองดูนะคะค่ะสวยค่ะสวยตลอดการค่ะงามตลอดปีนะคะค่ะระยิบระยับมากค่ะเป็นทองเคนะคะค่ะคุณแม่มีของนะคะมีของค่ะอันนี้ค่ะผ่าไวค่ะอันนี้ผ่าไวนะคะ ถ้าท่านมาก็บอกว่าเม็ดมะยมนิยมชมชอบนะคะใส่ดีมากค่ะไปไหนมาไหนก็ค้าขายใส่ค้าใส่ขายก็ขายของดีนะคะเม็ดมะยมค่ะแล้วก็เม็ดมะยมเม็ดแตงค่ะเขาจะใส่เม็ดมะยมทุกรายนะคะมะยมเม็ดแตงค่ะเขาเรียกว่าเม็ดแตงค่ะแล้วก็โซ่ค่ะโซ่ฝรั่งค่ะค่ะโซ่ฝรั่งเหมือนกันก็ขั้นเม็ดมะยมเหมือนกันค่ะโซ่ฝรั่งนะคะอันนี้โซ่คอสกรีดค่ะค่ะเขาเรียกว่าโซ่คอสกรีดนะคะ ขาขั้นตุ่มค่ะโซ่คอตเกรตนะคะค่ะโซ่ฝรั่งโซ่คอตเกรตค่ะแล้วก็ลายเรแบนค่ะค่ะลายเหรแบนนะคะขานี้ก็ราคา400บาทเหมือนกันค่ะขาะนี้ก็เรดแบนขั้นตุ่มค่ะขานิ่มมากค่ะนิ่มนะคะตะอก็นิ่มค่ะตะขอไม่แข็งเหมือนทองเลยค่ะเหมือนทองคําเลยค่ะตะขอันนี้พาไว้ค่ะค่ะแล้วก็คุณแม่จะรีวิวต่อไปนะคะ ค่ะตอนนี้เป็นราคาสิบค่ะสิบแปดนิ้วนะคะไอ้พวกนี้ความยาวสิบแปดนิ้วค่ะพวกที่ค่ะมีลูกสาวสวยๆค่ะเอาใส่ล้วคนไม่ชอบยาวนะคะค่ะนี่เม็ดมะยมสิบแปดนิ้วค่ะราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะพวกสิบแปดนิ้วสองร้อยบาทค่ะท่านชอบสั้นก็ใส่แบบสั้นๆนะคะค่ะนี่เม็ดแตงค่ะเม็ดแตงสั้นสิบแปดนิ้วค่ะมีค่ะมีของสิบแปดนิ้วด้วยค่ะอันนี้แหลกแบนด์ค่ะสวยงามมากค่ะนิ่มนะคะสร้อยพวกนี้จะนิ่มมากค่ะ ค่าราคาเส้นละสองร้อยบาทค่ะอันนี้ค่าป้องขั้นนะคะค่าป้องขั้นค่ะสวยค่ะราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะอันนี้โซ่ค่ะโซ่ฝรั่งนะคะโซ่ฝรั่งขั้นขั้นตุ่มเม็ดมะย,ยมค่ะค่าท่านทานมาก็บอกค่ะคุณว่าเอาเม็ดมะย,ยมค่ะสั้นค่ะราคาสองร้อยบาทค่ะไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งฟรีค่ะค่านี้ก็ ค่ะส่งฟรีนะคะคุณแม่ส่งฟรีค่ะนี่ก็200บาทค่ะค่ะนี่ก็200บาทความยาวอยู่ที่18นิ้วค่ะอันนี้เลรแบนค่ะลายเลรแบนนะคะสวยงามมากระยิบระยับนะคะสวยค่ะมันสะท้อนแสงระยิบระยับมากเลยค่ะค่ะอันนี้โซ่ขั้นตุ่มค่ะค่ะก็200บาทค่ะค่ะอันนี้โซ่ฝรั่งขั้นตุ่มนะคะมันมีโซ่ขั้นตุ่มแบบโซ่ฝรั่งค่ะค่ะมี2แบบนะคะค่ะลูกค้าดูค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะค่ะอันนี้โซ่ขั้นตุ่มโซ่ฝรั่งค่ะราคาอยู่ที่200บาทนะคะค่ะเป็นทอง 18K ค่ะใส่ไม่ลอกไม่ดำค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนะคะค่ะไม่คันค่ะค่ะถ้ามันไม่ดีค่ะคุณแม่จะไม่เอามารีวิวนะคะเพราะว่าของมีปัญหาต่อสุขภาพเวลาเราซื้อไปแล้วก็ต่อว่ากันได้ค่ะตัวนี้ ค่ะรับประกันค่ะไม่มีปัญหาต่อสุขภาพและคายเครีองคอค่ะไม่คันนะคะคุณแม่ใส่ประจำค่ะที่มองเห็นเนี่ยค่ะที่คุณแม่ใส่ที่คอตลอดเนี่ยค่ะค่ะไม่ใช่ทองคําค่ะมันเป็นทองเคค่ะคุณแม่ใส่แต่พวกนี้แหละค่ะแต่คุณแม่ใส่ลายเม็ดแตงค่ะค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งนะคะคุณแม่มีของนะคะค่ะท่านจะรับไปขายต่อคุณแม่ให้ราคาส่งค่ะ ไทยนี่ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง,งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูกวงทุกท่านค่ะ